สนับสนุนโดย Pronop Academy สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game
Men Trick นะครับสนับสนุนโดย Pronop Academy ครับวันนี้นะฮะผมจะมาเป็นตัวแทนท่านผู้ชมนะที่อยากเรียนกอล์ฟกับโปรนพการที่เราจะเข้ามาเรียนเนี่ยทำยังไงนะครับพี่นพ
อืมครับครับก็สตูดิโอของผมเนี่ยอยู่ที่ อาร์ ซี เอ Block D
บล็อกดี
นะครับอ่ะก็สามารถเดินเข้ามาได้อยู่หลังช็อปมิซูโน่สังเกตง่ายๆฮะ
แล้วใกล้อะไรพี่นพ ใกล้อะไร
ใกล้ๆกับช็อปมิซูโน่ไง
อ๋อใกล้ๆกับมิซูโน่นะแต่ถ้ามาเองจะรู้ว่ามันใกล้อะไรท่านผู้ชมโอเค
<laughs> ช็อปมิซูโน่ ฮะ ใช่ อ๋อมีร้านกับข้าวใช่ครับ
ร้านกับข้าว สิ่งแรกที่จะทำเนี่ยคืออะไรพี่นพ
นะครับก็ต้องคงต้องพูดคุยกันก่อนนะพูดกันก่อนว่าโอเคมีปัญหาอะไรนะครับต้องการให้ผมแก้ในจุดไหนประสบการณ์กอล์ฟเล่นกอล์ฟมานานแค่ไหนแล้ว
อ่าพูดคุยกันโอเค อือฮึ ครับ อือฮึ
นะครับเรียนกอล์ฟมามาบ้างแล้วหรือเปล่ามี basic แค่ไหนคือต้องต้องมาสอบถามพูดคุยกันเหมือนกับทำความรู้จัก
อ่าฮะ อ่าผมถามพี่นพอย่างนี้ปกติเนี่ยเรียกว่าลูกค้าหรือคนที่มาหาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นนักเรียนเนี่ย
นะ ครับ อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นนักกอล์ฟเพิ่งหัดเล่น
ครับ
หรือมาแก้วงส่วนใหญ่ของพี่นพ
เออส่วนใหญ่จะเป็นนักกอล์ฟ advance หน่อยนะคือเล่นเล่นเล่นกอล์ฟมาสักระยะนึงแล้วเล่นมานานแล้วหรือว่าแม้กระทั่งนักกอล์ฟอาชีพเองก็มาเหมือนกันนะครับ
advance หน่อย ครับผม โอ้โหมาเรียกว่ามีครบเลย
ครบเลยนะครับแล้วก็
อือฮึ
junior ก็เยอะเหมือนกันนะครับจะมาคือถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่เนี่ยประมาณว่ามาหาผมเนี่ยผมเรียนมาเยอะมากละ
ครับ อือฮึ อือฮึ
มันแก้ไม่ได้ทันที
อ๋อเรียกว่าพังมาทุกที่แล้ว
คือ คือถ้าประมาณว่ามีบางคนบอกว่าถ้าผมมาเรียนคราวนี้แล้วแก้ไม่ได้ก็จะเลิกเล่นละ
ครับ โอ้โหขนาดนั้นเลย
คือเหมือนกับหมดหวังแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นผู้ใหญ่นะแต่ว่าบางคนก็โอเคอาจจะต้องตีดีแล้วแหละแต่ว่าอยากพัฒนาต่อไป
หมด ครับผม อืม อ่ะฮะ โอเค
อะไรประมาณนี้
ประมาณนี้เนอะแล้วความแตกต่างล่ะว่าเอ่อถ้าเกิดเข้ามาที่โปรนพ
อืม ครับ
Academy เนี่ยมีอะไรที่เรียกว่าแตกต่างจากที่อื่นบ้าง
ครับ นะก็หลักๆเนี่ยของผมเป็นเป็น indoor นะครับดังนั้นเนี่ย
ครับผม
เราต้องใช้พวกอุปกรณ์แล้วก็เทคโนโลยีในการในการวิเคราะห์วงสวิงคือทำให้เห็นก่อนว่าปัญหานักกอล์ฟจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงไหนคืออย่างแรกอ่ะเราต้องเราต้องหาปัญหาให้เจอก่อนนะครับซึ่งการหาปัญหาให้เจอเนี่ยแน่นอนเราเราดูจากกล้องวิดีโอหรือว่าดูด้วยตาตาเปล่าเนี่ยมันมันมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับดังนั้นหลักการของผมเนี่ยก็จะชื่อจะใช้เรื่องของการหนึ่งคือถ่ายวิดีโอแน่นอนละด้วยกล้อง high speed นะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ อ่าฮะ ครับ อือฮึ
สองก็จะวัดการเคลื่อนไหวของร่างกายเนี่ยด้วยเครื่อง K-Base ซึ่งเป็นเป็นเครื่อง
อืม
สาม ดี สาม สามมิตินะครับสามารถรู้ได้ว่าร่างกายเราเคลื่อนไหวยังไงบ้าง
ครับผม อือฮึ
อันที่สามก็คือเรื่องของ ground reaction force นะก็จะใช้ตัว
ครับผม
body track vector เนี่ยในการวิเคราะห์แล้วก็อันที่สี่ก็คือ
อ๋อ
launch monitor ที่ใช้นะครับซึ่งเราก็ทำให้ดูค่าว่าอ่ะมุมเข้าเป็นยังไงหน้าไม้เป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ออกมาสี่ส่วนหลักๆนี้
ครับผม อือฮึ ครับ
ก็ถือว่าครอบคลุมแล้ว
อือฮึ
นะว่าเราใช้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเรารู้ว่าปัญหาคืออะไร จากนั้นค่อยมาดูว่าเราจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไงคือให้นักกอล์ฟเนี่ยเข้าใจก่อน
ครับ อือฮึ
เข้าใจถึงปัญหาเพราะว่าถ้านักกอล์ฟไม่เข้าใจถึงปัญหา ผมบอกให้คุณอาร์ตทำอย่างนั้นนี้ทำหนึ่งสองสามสี่แต่โดยที่ไม่บอกว่าทำเพื่ออะไรเนี่ย
อา
บางทีมันก็แก้ไม่หาย
ใช่ผมว่าการเรียนกอล์ฟสมัยเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมาสมมุติว่าเต็มที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีกล้องเรียกว่าถ่ายวิดีโอเนาะแต่สุดท้ายเนี่ยเวลากลับไปคิดต่อเนี่ยบางทีมันคิดต่อไม่ได้เพราะว่าเขาบอกมาอย่างงี้โปรบอกมาอย่างงี้แล้วไม่รู้จะใช้วิธีไหนในการคิดแต่พี่นพเนี่ยมีอุปกรณ์แล้วกันมีเครื่องมือแล้วสุดท้ายเนี่ยวัดแล้วมันสามารถบอกผลได้ว่าเฮ้ยผลที่เกิดขึ้นหรือการที่คุณทำอย่างงี้มันเกิดผลอะไรถูกไหมครับ
ครับ อืม ครับอืม อืม ครับ อ่าใช่ อืม ครับ อ่าใช่ อืม ใช่ครับเพราะว่า feel กับ fact มันไม่เหมือนกันความรู้สึกบางทีเราคิดว่าเฮ้ยเราเราเราไม่ได้ทำอ่ะเราไม่ได้เราไม่ได้สมมติเราไม่ได้ตีค่อมเนี่ยแต่ในภาพออกมายังไงก็ค่อม
อืม ครับผม อือฮึ อะฮะ
แล้วพอพยายามทำไม่ให้ค่อมมันก็ค่อมอยู่ดี <laughs> ซึ่งจริงๆมันมันแก้แก้ปัญหาไม่ตรงจุดอาจจะต้องไปแก้ที่ต้นตอมันจริงๆ
<laughs> ครับผม อือฮึ ครับผม
อืมนะครับ
โอเคผมว่าโอ้โฮพูดมาขนาดนี้แล้วยังไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะเป็นตัวแทนท่านผู้ชมแล้วกัน
ครับ อ่าได้ครับ
นะครับลองดูแล้วกันว่าเฮ้ย
อืม
วันนี้เนี่ยผมมีปัญหาอะไรมาปรึกษาพี่นพแล้วก็พี่นพจะแก้ผมยังไงบ้าง
ครับ อ่าได้ครับ
โอเควันนี้เดี๋ยวเราอาจจะเป็นเรื่องของเหล็กแล้วกัน
อ่าได้
อ่าโอเควันนี้เดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวลองนิดนึงว่าเป็นนักเรียนมาเรียนวันนี้ปัญหาที่ผมมีเนี่ย
ครับ อืม ครับ
คือปกติเนี่ยเอ่อผมเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องเหล็กเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเรื่องการจบแล้วบางทีเนี่ยไม้มันเรียกว่าตีคอนิดนึงพาดคอนิดนึง
ครับ อืม อ่าฮะ โดนไม่เต็ม
โดนโดนไม่เต็ม
แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงฮะซ้ายขวา
คือตอนนี้ปัญหาของผมคือเหล็กเหรอครับปัญหาคือบางทีตีเนี่ยระยะไม่ค่อยคงที่
ครับ อ่า
อ่า
ได้
คืออาจจะตีไกลไปบ้างอ่าเหมือนกับระยะโดดเราระยะไม่แน่นอนอือฮึ
อืม ครับ อืมอืมนั่นนั่นคือแสดงว่าผลลัพธ์คือโดนไม่ดีโดนไม่สม่ำเสมอ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็เอ่อเรื่องของสวิงเป็นไงหน้าตาสวิงที่ไม่ชอบ
เดี๋ยวต้องให้พี่นพดูแล้วกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวอ่าลองดูโอเคพี่นพหลังจากนี้เนี่ยผมพร้อมเนี่ยเดี๋ยวผมจะตีให้พี่นพดูแล้วก็ยังไงเนี่ยเราใช้กล้องเรียกว่า
โอเค อ่าได้ครับ ครับ อืม ได้
high speed ในการ
ใช่ใช่ครับ
บันทึกภาพแล้วจะได้รู้ว่าปัญหาของเราคืออะไร
ได้เลยตีเลยครับอืมนะครับก็อัดเรียบร้อยแล้วนะครับตัว
โอเค โอเคเดี๋ยวยังไงเราไปดู
นะครับ
ผลงานหน่อยนึงโอเคตอนนี้เนี่ยเรามาเป็นตัวแทนท่านผู้ชมนะวันนี้มาวิเคราะห์วงของผมบ้างนะฮะว่าตอนนี้ผมมีปัญหาอะไรบ้าง
ครับ อืมครับ ครับ
โอเค
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้หลังจากที่เมื่อสักครู่ตีแล้วนะตอนนี้ผมก็ได้ไฟล์วิดีโอที่อาร์ตตีเมื่อสักครู่ละนะครับปัญหาแรกที่เห็นเลยนะตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของเอ่อการ
เริ่มเลย
set up
ครับผม
นะ set up ตอนนี้เนี่ยดูหลังมือซ้ายมันหักค่อนข้างเยอะเลย
อ่าฮะ
นะครับหักแบบนี้แล้วก็เซตเนี่ยมืออยู่ตรงกลางมากเกินไปนะ
อ่าเป็นตัวอันนี้เป็นตัวตัววัยใหญ่
ตัว Y ใหญ่ใช่ไหม อ่าตัว Y ใหญ่มันควรจะดันไปข้างหน้าเล็กน้อยสังเกตดูนะครับถ้าผมลากเส้นเนี่ย
อืม
มันเป็นมันเป็น Y ที่เห็นไหมเป็นตัว Y ใหญ่
ครับผม
ตัวตัว Y ใหญ่กลับด้านด้วยนะเวลา
อ่าฮะ
set up เนี่ยเราควรจะ set up ให้เป็นตัว Y เล็กนะครับที่ผมเอ่อเคยบอกไปต้องเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าจะให้เป็น
วัยเล็ก
Y เล็กเนี่ยก็ต้องดันดันมือ ที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยนะหักแบบเนี้ยไปทางด้านซ้ายเล็กน้อย
ครับผม
ไปอยู่ประมาณต้นขาซ้ายแถวๆนี้
อืม
นะครับจะได้จะได้ตัว Y เล็กนะครับการ
ครับผม
set up แบบนี้ของอาร์ตตอนนี้มีมีผลอะไรต่อ backswing นะให้ดูจากมุม down the line มุมนี้ตอน
อืม
backswing ขึ้นมาเนี่ยจะสังเกตว่าเวลา backswing ขึ้นมาเนี่ยปลายไม้เนี่ยมันมันไม่กระดกขึ้นมาสักทีเห็นไหมถ้าดูนะครับตอนนี้ปลายไม้อยู่ค่อนข้างต่ำ
อือฮึ อือฮึ
นะครับมือขึ้นมาเกือบเกือบจะถึงสะโพกแล้วแต่ว่าปลายไม้ยังขึ้นต่ำเพราะอะไรเพราะว่าเราเซตข้อมือไม่ได้
ครับผม อือฮึ
นะถ้าเราให้ set up เนี่ยตำแหน่งมือเป็นแบบของอาร์ตตอนนี้มันเซตข้อมือยากแต่ถ้าเกิดว่าเราดันมือไปทางขาซ้ายเนี่ยเราพร้อมที่จะกระดกขึ้นมานะครับซึ่งพอ
อือฮึ ครับผม
backswing แบบนี้ปุ๊บเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือเวลาขึ้นไปเนี่ยมันจะสูงฮะแขนซ้ายมันจะชันมากๆเลยเนี่ยมันยกแขนซ้ายขึ้นมาค่อนข้างชันแล้วก็เกิดอาการ
อืม
reverse spine นิดๆนะครับสังเกตดูนี่คือการ
ครับ
reverse spine ทำให้ตอน downswing ลงมาเนี่ยมีลักษณะการโถมลงมาเล็กน้อยนะครับดูจากศีรษะนะครับปุ๊บผมลากเส้นนี้ใหม่ ตอน downswing เนี่ยขึ้นแขนซ้ายชัน downswing ลงมามีการโถมนิดๆเห็นไหมฮะว่าศีรษะมันเริ่มเลยออกมานะครับประมาณนี้พอเลยมาปุ๊บก็ต้องรีบคลายข้อมือก่อน
อ่า
เพื่อให้มันไม่ชันเกินไป
ครับ
นะครับแล้วเกิดอาการเหมือนกับกึ่งกึ่ง chicken นิดๆนะครับแล้วก็ทำให้ท่าจบเนี่ยศอกซ้ายเนี่ยกางออกนะถ้าดูจากมุมนี้ศอกซ้ายจะกางออก
อือฮึ อ่า
แล้วก็จบแล้วเนี่ยปลายไม้มันจะแบนๆแบบนี้
ใช่ คือปัญหาของผมเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาจบปุ๊บเนี่ยมีการอาการไม้ตีคอ
นะ อืม ไม้ตีคอ
ใช่
ใช่เพราะศอกซ้ายมันชักมันมันชักเก็บค่อนข้างเร็ว ชักกางออกอะนะครับมาจาก
อือฮึ
backswing ที่ที่แขนซ้ายสูง แล้วก็ศีรษะล้ำไปตอน downswing นั่นเอง
ครับผม
นะครับ
โอเค
ก็อย่างเนี้ยอาการเนี้ยก็แก้ได้โดยการเปลี่ยน setup แล้วก็การเซตข้อมือ
อืม โอเคครับ วันนี้นะผมมาเป็นตัวแทนท่านผู้ชมเลยนะ ตั้งแต่เรียกว่าเริ่มต้นเลย เข้ามาที่นี่ต้องทำอะไรบ้างนะฮะ สวิงยังไงบ้าง แล้วก็มีการอัดวิดีโอยังไงบ้างนะครับ
อืมใช่ครับก็อย่างของอาที่ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการใช้วิเคราะห์วงสวิง
ครับ อือฮึ
ใช้กล้อง high speed เท่านั้นคือข้อดีของกล้อง
ครับ
high speed เนี่ยมันทำให้เราเห็นสวิงได้ชัดเจนมากขึ้น
ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะช่วง downswing เนี่ย
อือฮึ
หน้าไม้เนี่ยถ้ากล้องมันความเร็วไม่สูงพอแสงไม่เพียงพอเนี่ยมันไม่เห็นนะ
ครับใช่ก็อาจจะเห็นเป็นไม้แบบโอ้
แต่อันนี้ชัดเจน
มองไม่เห็นเท่าไหร่
อ่า ใช่แต่นี่ชัดเจนเลยทุกๆทุก
ครับ
step ที่ไม้เคลื่อนที่เนี่ยเราก็ก็จะเห็นนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยพอรู้แล้วเข้าใจปัญหาแล้วต่อไป step ต่อไปก็ต้องมาทำ drill อ่ะ
ครับ
ไปซ้อมแล้วก็แก้วงสวิงกันเป็นขั้นตอนอย่างนี้ไม่นานก็หาย
อืม ครับ ได้ครับผม
นะครับ
โอเคครับ ผมว่าวันนี้นะท่านผู้ชมนะ ถ้าเกิดท่านไหนนะฮะ อยากจะเรียกว่ามาเรียนนะฮะ หรือเรียกว่ามาเรียกว่าปรับวงสวิงของท่านเนี่ย
ครับ
เพื่อให้เกมกอล์ฟท่านสนุกขึ้นเนี่ย ยังไงสามารถติดต่อได้ทางพี่นพนะครับผม หรือทาง Pronop Academy ได้เลยตามนะฮะ บาร์หรือคิวอาร์
อืม
Code หรือแฟนเพจนะฮะ
ครับ
ที่ขึ้นอยู่มุมจอทั้งหลายเนี่ยสามารถติดต่อได้โดยตรงเลย
อืม ได้ครับ
นะฮะยังไงวันนี้นะฮะ ต้องขอบคุณพี่นพสำหรับทริคดีๆมากๆครับ
ยินดีครับ
โอเคครับ ช่วงหน้านะฮะ Men's Toy มีอะไรน่าสนใจติดตามชมช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย Pronop Academy สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game